ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องราวทองคำประจำสัปดาห์กันอีกนิดหนึ่งกับคุณณัฐนทีนะคะ สุธาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐธีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้อาทิตย์ที่แล้วมัวแต่ไปเที่ยวเลยนะทองลงไปสองร้อยเหรียญเลย <laughs> กลับมาเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ทองนะคะ
ค่ะก็สำหรับทองคำ
เอาเอาเทรนด์ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับทองคำนะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าปรับลงไปแรงนะในเทศกาลสงกรานต์นะคะ แล้วก็ปรับตัวลงไปถึงระดับ
ค่ะค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็หลังจากลงไปทำจุดต่ำสุดนะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ rebound ต่อเนื่อง ห้า วันทำการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก ก็ต้องดูว่าราคาทองคำนะคะ เมื่อวานก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีแรงขายแล้วก็ทำให้ราคาทองคำย่อตัวนะคะ ต้องบอกว่าณจุดปัจจุบันนะคะ ถือว่า ปัจจัยที่ส่งผลบวก แล้วก็ทำให้ราคาทองคำสามารถ rebound ขึ้นมาได้นะคะ ก็เป็นหนึ่งก็มาจากแรงซื้อในตลาด physical นะคะ ที่เข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางประเทศไทยนะคะ จีน อินเดียต่างๆนะคะ จะเห็นได้ว่าทองรูปพรรณในช่วงนี้ก็ขายดีมากนะคะ เพราะเพราะว่าก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลงมาแรง เพราะว่าถ้านับจากต้นปีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ปรับตัวลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในตลาดบ้านเรานะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้มีแรงซื้อในตลาด physical แต่ถามว่าทางด้านกองทุนนะคะ จะเห็นได้ว่ากองทุนก็ยังถือว่ามีการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ยังมีการขายทองคำออกมาถึง สิบแปดจุดสามห้า ตันนะคะ ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพอราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นนะคะ กองทุนก็ยังคงมีการขายอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นภาพรวมนะคะ การที่กองทุนยังมีการขายนะคะ ก็ยังถือว่ายังกดดันตลาดทองคำในภาพรวม เพราะฉะนั้นในระยะกลางนะคะ ก็ยังมองว่าทองคำก็ยังไม่ได้ถือว่ากลับมาเป็นขาขึ้นนะคะ ก็ยังเป็นขาลงอยู่ เพราะฉะนั้นการ rebound ของราคาทองคำก็ต้องดูว่าอย่างวันนี้นะคะ ว่าราคาทองคำมีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็ต้องดูว่าจะสามารถทะลุตรงนี้ได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทองคำสามารถทะลุได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ก็ให้ดูแนวต้านบริเวณนี้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดราคาทองคำยังสามารถประคองเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ แต่ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย อีกครั้งนะคะ ก็ถือว่าสัญญาณลงแล้วก็มีโอกาสที่จะ
เอ่อณนาทีคะขอโทษค่ะเวลาพูดช้าๆพี่จดไม่ทันนะคะ
ค่ะ
พูดตัวเลขช้าๆนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญให้ดีนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าเกิดหลุด
อืม
หลุดบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเหรียญนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีแรงขายออกมาอีกครั้งได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ส่วนแนวต้านด้านบน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเหรียญ
แนวต้านนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งช้าๆนะป้าจดไม่ทันลูก เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอสดอลลาร์ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเหรียญนะคะถ้าเป็นสกุลบาทต้องไปเทียบกับค่าเงินบาทล่าสุดที่ยี่สิบแปดบาทนะ
ถ้าค่าเงินบาท
อ่า
นะคะ จะตกบริเวณประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทนะคะคุณผู้ฟังอ่าค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ ก็จะตกบริเวณประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบบาทนะคะถ้าจะซื้อบริเวณนี้นะคะโอเค
ห้าสิบบาท ค่ะ
ค่ะจะได้กรอบใหญ่ๆไปก่อน
ก็ให้ดูใน ในกรอบช่วงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คาดว่าสัปดาห์นี้เนี่ย
ค่ะ
ราคาทองคำก็น่าจะยังแกว่งตัวในกรอบไม่กว้างมากนักนะคะ เพราะว่าในนักลงทุนก็ติดตามรอดูการประชุมของทางเฟดแล้วก็
ค่ะ
อี ซี บี ที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งตลาดก็จับตามองต่อไปนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็อยากจะให้นักลงทุนใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลงมาแรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือแนวรับที่หนึ่งพันสี่ร้อยเหรียญได้นะคะ ก็ยังมีโอกาสเข้ามาเก็งกำไรในกรอบสั้นๆได้
ค่ะ อืม
แต่แนะนำในช่วงนี้นะคะ
ค่ะโอเค
ก็ให้ซื้อขายระยะสั้นนะคะ เพราะว่าการปรับขึ้นของราคาทองคำก็ถือว่ามีแนวต้านอยู่หลายๆระดับเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลังจากที่ปรับตัวลงมา เพราะฉะนั้นแรงขายถ้ายังไม่ได้ชะลอตัว ยังมีแรงขายออกมาอยู่นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้ทุกเมื่อค่ะ
ค่ะ อ่าละทีนี้ในเรื่องกลยุทธ์ของ Gold Future นะคะนิดหนึ่งนะขอขอกรอบกลยุทธ์ต้องแทงขึ้นแทงลงยังไงคะตอนนี้
ค่ะสำหรับ Gold Futures นะคะก็ดูว่าถ้าสำหรับนักลงทุนที่เปิด
ค่ะ
Short Position ไว้อยู่แล้วนะคะก็ดูว่าถ้าราคาทองคำ
อ่าเปิดแทงลงนะคะ อ่าค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ยู เอสดอลลาร์นะคะ
ถ้าไม่หลุดนะคะ
ก็
อืมค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่หลุดก็ปิดทำกำไรขึ้นมาก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโอกาส
ค่ะ
rebound ขึ้นไป
อืม
ทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญอีกครั้งก็มีอยู่
ค่ะ
นะคะ ส่วนนัก ส่วนถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะที่บอกว่า
ค่ะ
ถ้าหลุดบริเวณนี้ก็อาจจะเปิด short position ลงมานะคะก็มีโอกาส
อ๋อเปิดช็อตไปอีกเหรอคะ
ถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณหนึ่งพันสี่ร้อย
อืมอืมค่ะ
เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปอีกนะคะ
โอ้โหน่ากลัวนะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็อาจจะเปิด short position ลงมาได้
กลยุทธ์แถวนี้เด้ง short อย่างเดียวใช่ไหมคะ
คนที่จะเล่น long ก็ทำได้นะคะถ้าอย่างที่บอกว่าถ้า
เออ ค่ะค่ะ
ทำสามารถประคองตัวเหนือ
อืม
ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเหรียญ
ค่ะ
ก็เข้ามาซื้อในระยะสั้นได้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ไปปิดทำกำไรบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
อ่า
เหรียญ ยูเอส
ค่ะ
ดอลลาร์ค่ะ
ตอนนี้ดูซีรีส์แบบ real time ให้นิดหนึ่งนะคะซีรีส์เจนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะซีรีส์ J นะคะก็
อ่าดูดู ขอขอวันนี้เลยพี่ขอวันนี้เอาสักห้าสิบบาท <laughs> อ่ะตอนนี้หมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบนะคะ
สำหรับ ค่ะสำหรับซีรีส์ J นะคะ วันนี้ให้แนวต้านที่ระดับ
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ บาท แล้วก็หนึ่งหมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบบาทนะคะ
หกร้อย
แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาท สำหรับแนวต้านวันนี้ซีรีส์ J นะคะ แล้วก็
โอเคค่ะ
ส่วนแนวรับนะคะ ก็ดูที่ระดับ หนึ่งหมื่น เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
ก็พันสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ ก็ได้ประมาณร้อยสองร้อยบาทนะคะ ต่อบาทต่อต่อบาทสำหรับประเทศไทยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะทองซีรีส์เจนะคะตัว
ค่ะใช่ค่ะ
future นะคะ คุณผู้ฟัง ก็ชัดเจนตัวเลขนะคะ ค่ะได้ค่ะ มีอะไรแนะนำอีกไหม ถ้าท่านที่จะไปซื้อทองแท่งสะสมล่ะคะ
ถ้าเกิดนักลงทุนที่จะซื้อทองแท่งสะสมนะคะ แล้วเกิดถ้าเกิดเป็นนักลงทุนระยะยาวนะคะ
ค่ะ
อาจจะรอจังหวะดูนะคะ ว่าถ้าราคาทองคำเริ่มกลับทิศมาเป็นขาขึ้น แล้วก็มีสัญญาณที่ดีขึ้น ถึงจะแนะนำว่าเข้ามาซื้อนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดจะซื้อซื้อได้ แต่ว่าก็แนะนำให้ทำกำไรระยะสั้นด้วยนะคะ
แล้วที่นิยมไปซื้อทองรูปพรรณกันล่ะคะ ไม่อยู่ในเคสเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าทองรูปพรรณเนี่ยคือนักลงทุนเนี่ยเหมือนกับว่ารอจะซื้อมานานแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อใช่เออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ราคาทองคำแพงนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้เนี่ยคนที่เข้ามาซื้อทองรูปพรรณส่วนใหญ่ใช้เพื่อสวมใส่นะคะไม่ใช่
อืม เก็งกำไร
ไม่ใช่เข้ามาเก็งกำไรค่ะ
ใครจะไปซื้อทองรูปพรรณเก็งกำไรเลิกคิดนะคะ <laughs> ไม่คุ้ม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อทองแท่งกับ Gold Future กับคุณณัฐธีนะคะ กับคลาสสิโกได้ค่ะ คุณณัฐธีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ เป็นรายละเอียดครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆในช่วงระหว่างการซื้อขายระหว่างนั้นเราก็คอยตามคุณณัฐธีมาฝากคุณผู้ฟังให้แต่ละช่วงแต่ละแมตช์นะคะ